ลูมิน่าเด็กสาวตัวเล็กที่มีผมสีเงินและตาสีฟ้าอ่อนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ปกคลุมไปด้วยความมืดผู้คนต่างสิ้นหวังเพราะดวงอาทิตย์ไม่เคยขึ้นอีกเลย คืนหนึ่งลูมิน่าพบว่ามือของเธอเปล่งแสงระยิบระยับเธอตื่นเต้นแต่ก็กลัวเพราะเธอไม่เคยเห็นแสงสว่างมาก่อน ชาวบ้านมองแสงจากมือลูมิน่าด้วยความตกใจและหวังว่ามันจะช่วยพวกเขาได้ ลูมิน่าตัดสินใจเดินทางไปยังภูเขาแห่งดวงดาวที่เล่าขานกันว่ามีแสงแห่งชีวิต ระหว่างทางลูมิน่าพบกับเงาปีศาจที่พยายามดับแสงของเธอ ลูมิน่าหลับตาและรวบรวมพลังในใจเธอเปล่งแสงสว่างจนทำให้เงาปีศาจสลายไป ลูมิน่าพบดวงดาวดวงใหญ่ลอยอยู่กลางท้องฟ้ามันคือ แสงแห่งชีวิตที่จะช่วยฟื้นฟูโลก ลูมิน่าปล่อยพลังของเธอเข้าไปในดวงดาวทำให้มันส่องแสงไปทั่วโลก เมื่อแสงกระจายไปทั่วหมู่บ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้งดอกไม้บานท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ลูมิน่ากลับมาหมู่บ้านและบอกทุกคนว่า แสงที่แท้จริงอยู่ในใจเราเอง อย่ากลัวความมืดเพราะบางครั้งแสงสว่างที่แท้จริงเกิดขึ้นจากภายในใจของเราเอง แม้เราจะตัวเล็กแต่เราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ทุกคนมี แสง ของตัวเองจงใช้มันเพื่อส่องทางให้ผู้อื่น